ช่างปรีชาช่างปาเก้รับงานขัดพื้นไม้ปาเก้บริการงานขัดด้วยเครื่องขัดพื้นไม้ชนิดเก็บฝุ่นที่สามารถขัดดูดเก็บฝุ่นได้ถึง9 5เซนตให้ความเที่ยงตรงสูงในการขัดพื้นไม้ทุกชนิดทุกขนาดงานโดยช่างปรีชาช่างผู้ชำนาญงานพื้นไม้โดยเฉพาะราคามาตรฐานผลงานคุณภาพช่างปรีชาช่างปาเก้รับงานทาเคลือบสีโพลิยูรีเทนทุกชนิดทุกที่ ที่หอรับงานได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศดำเนินงานโดยช่างปรีชาช่างผู้ชำนาญงานพื้นไม้โดยเฉพาะราคามาตรฐานผลงานคุณภาพติดต่องานโทร0814403952โทร0904094788สำนักงานร้านช่างปรีชาปาเก้เลขที่109ทับ388หมู่1 บ้านธัญ,ญพฤกถนนรังสิกนครนายกตำบลลำผักกูดอำเภอธัญ,ญบุรีจังหวัดปทุมธานี12110